มันจะออกมาประมาณนี้แล้วก็เราสามารถนำมาสครับได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะวันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะสังเกตว่าปากซีดมากเลยนะเพราะว่าวันนี้นะคะแอมจะมาสอนการสครับปากแบบง่ายๆนะคะสามารถทำได้เองที่บ้านนะซึ่งหลายๆคนจะชอบถามแอมนะคะว่าพี่คะปากคล้ำทำยังไงดีและใช้ลิปอะไรดีนะคะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยแอมจะบอกว่าการสครับปากเนี่ยช่วยให้ริมฝีปากของเราเนี่ยดูแบบว่าเขาเรียกว่าอมชมพูขึ้นหรือว่าไม่คล้ำมากนะจริงๆอะแอมจะเป็นคนที่ปากค่อนข้างคล้ำนะคะเพราะว่าผิวแอมแทนไงแต่ว่าแอมจะสครับปากเนี่ยอาทิตย์ละประมาณหนึ่งครั้งนะคะหรือว่าแบบบางทีสองอาทิตย์ครั้งบ้างอะไรอย่างเงี้ยถ้าแอมไม่ลืมนะวิธีการง่ายมากๆเลยนะคะแอมเนี่ยจะใช้เป็นน้ำตาลทรายนะเพื่อนๆก็ใช้น้ำตาลทรายแบบที่บ้านที่เพื่อนๆมีอยู่นะแต่ว่าแอมอยู่หอไงแอมก็เลยชอบใช้แบบถุงนะคะแล้วก็มีตลับคอนแทคเลนส์นะที่เพื่อนๆใช้นะคะหรือว่าจะแบบอาจจะหาเคสที่มันใหญ่กว่านี้นะคะแล้วก็แอมจะใช้เป็นวาสลีนตัวนี้นะซึ่งตัวเนี้ยแอมใช้หมดไปหลายกระปุกแล้วนะคะแล้วก็พูดบ่อยมากพูดซ้ำมากนะคลิปนี้เนี่ยแอมบอกเลยว่าแอมมาอยากทำให้เพื่อนๆเห็นไปเลยนะว่ามันแบบง่ายมากจริงแล้วก็แบบไม่ต้องเปลืองเงินเลยนะคะเท น้ำตาลทรายนะคะเข้าไปแล้วก็แอมนะจะใช้วาสลีนนะคะตัวนี้จะใช้ประมาณนี้นะแล้วก็ใส่ลงไปนะคะในเคสตลับคอนแทคเลนส์นะเพื่อนๆสามารถแบบผสมไว้นะคะแล้วก็ทำแบบใช้หลายๆครั้งก็ได้นะหรือว่าจะใช้ครั้งต่อครั้งก็ได้นะที่แอมเลือกใช้เป็นน้ำตาลในเนื่องจากน้ำตาลเขาจะให้ความชุ่มชื่นกับริมฝีปากด้วยนะคะแอมก็เลยเลือกมาผสมกับตัววาสลีนนะแต่ว่าถ้าใครที่แบบมีวาสลีนที่ไม่ใช่อันนี้นะคะก็สามารถใช้ได้นะที่เป็นแบบว่าเขาเรียกว่ากระปุกใหญ่ๆก็ได้เหมือนกันนะคะก็แล้วแต่เพื่อนๆเนาะแต่ว่าวิธีนี้มันเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดไงและแอมก็ทำบ่อยนะคะ หรือว่าถ้าเวลาที่เราแปรงฟันนะอันนี้แบบเป็นทริคแบบง่ายๆนะคะเวลาที่เราแปรงฟันเราแปรงฟันเสร็จแล้วเนี่ยก็ใช้แปรงสีฟันเนี่ยแหละในการขัดขัดขัดบริเวณริมฝีปากนะคะก็จะช่วยได้ในระดับหนึ่งเนาะมันจะออกมาประมาณนี้แล้วก็เราสามารถนำมาสครับได้เลยนะคะ ซื้อกระจกมาจากญี่ปุ่นน่ารักมากก็สครับไปเลยนะทั่วริมฝีปาก โอเคก็จะทาแบบนี้ทิ้งไว้แป๊บหนึ่งนะคะแล้วก็ขอเช็ด <laughs> มือนิดนึงนะรู้สึกมือจะเลอะไปหมดแล้วนะซึ่งจริงๆแอมจะบอกว่าการสครับปากอ่ะเขามีแบบค่อนข้างที่จะหลายแบรนด์ในท้องตลาดนะแต่ว่าล่าสุดอ่ะแอมอยากได้แบรนด์ Fresh ซึ่งเป็นแบรนด์ที่แบบมีขายในซีโฟล่าแบรนด์นี้ดังมากเรื่องแบบเม็ดสครับปากอะไรเงี้ยแต่ว่าพอไปดูแล้วว่ากระปุกนึงแบบเกือบพันอะยังแบบตัดใจซื้อไม่ลงก็เลยกลับมาใช้วิธีนี้เนี่ยแหละมันง่ายที่สุดแล้วแล้วก็แบบว่าไม่ค่อยแพงมากด้วยนะคะแต่ว่าถ้าใครนะที่แบบมีริมฝีปากแห้งนะคะหรือว่ามีริมฝีปากที่แบบคล้ำอะไรอย่างเงี้ยแอมแนะนำว่าให้ทำวิธีนี้อาทิตย์ละ หนึ่งถึงสอง ครั้งนะแล้วก็ถ้าคนที่ทาลิปอะไรก็แล้วแต่รู้สึกว่าปากมันแห้งตลอดเลยเนี่ยแอมแนะนำว่าตอนกลางคืนก่อนนอนนะตัวแอมเองนะแอมจะโบกเจ้าตัวเนี้ยไปเลยหนาๆนะซึ่งตัวเนี้ยแอมใช้มาแบบตั้งแต่เขายังไม่นำเข้ามาขายในไทยอ่ะตอนนี้เขามีในขายในไทยประมาณร้อยกว่าบาทแค่นั้นเองนะคะหรือว่า บางวันแอมก็จะใช้เป็นตัวนี้ของ Laneige นะ ตัวนี้เป็น Lip Sleeping Mask นะคะกระปุกนึงน่าจะ เจ็ดแปดร้อย มั้งแอมสั่งมาจากเว็บเกาหลีอะซึ่งถามว่ามันดีไหมมันก็ดีนะ มันจะหอมแบบออกหมักฝรั่งเด็กๆอะไรอย่างเงี้ย คือมันพูดไม่ถูกเหมือนกัน มันออกกลิ่นขนมขนมมันก็หอมดีแต่ว่าทั้งสองตัวนี้มันก็ดีเหมือนกันนะคะ ซึ่งแอมจะชอบใช้มากๆเลยนะอะทิ้งไว้แป๊บหนึ่งนะคะ ประมาณนี้เนาะ หลังจากนั้นนะคะ แอมก็จะใช้กระดาษเช็ดชู่นะ เช็ดนะคะ เช็ดออกมานะ นี่เลย มันก็จะได้ประมาณนี้นะ ซึ่งเวลาที่เราสครับอะปากเราอะมันจะแบบเขาเรียกว่าอะไรอะมันจะนุ่มกว่าเดิม แล้วมันจะชุ่มชื่นกว่าเดิมนะคะ รวมถึงสครับแบบพวกเซลล์ผิวปากที่มันแบบคล้ำๆออกไปด้วยนะคะ ก็เป็นวิธีที่แอมทำบ่อยๆนะคะ แล้วก็แบบว่าอยากมาแนะนำให้เพื่อนๆได้ทราบเนาะ ถ้าใครที่ถามเข้ามาก็คลิปนี้ก็คือคำตอบแล้วนะคะ แล้วก็สำหรับเพื่อนๆนะคะ ถ้าอยากให้แอมทำคลิปอะไรก็สามารถคอมเมนต์ลงมาคุยกันได้เลยเนาะ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยมี Facebook Fanpage แล้วนะ ชื่อว่า Amy Kitiya ชื่อเดียวกับใน YouTube เลยค่ะ แล้วก็มี Instagram นะคะ ชื่อว่า makeup underscore amy นะคะ ก็ฝากเพื่อนติดตามกันด้วยเนาะ หวังว่าจะถูกใจคลิปวิดีโอนี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย